ไหาว่าท่พูด็นไม่ได้ก็ผมทำธุรกิจขนาดนี้เจ็บปวดใจผู้ใหญ่ผมดูเลแล้วไงพี่บีพี่สองมาดูเลยพวกว่านโม่อันนี้คนก่อนบอกเอยไเปิดผมไเปิดน้ใ่ด้วยทนใหญ่ด้ย่นด้วยท่าไผู้ใหด้วยท่าใคร่ดยานใหญด้วยไ่นผ้ใหญด้วยท้ด้วยาใด้วย้่ด้ยาดยท่านยท่าใด้วย่นผ้ใูด้วยทนู้าวด้วย แล้วที่เข้าด้วยกันอยู่เพราะว่านี่คือมาจากไหนคำสั่งจากใครผมอยากทราบนะครับเรื่องที่มีการกล่าวอ้างนะครับหลังจากที่เกิดเหตุนะครับผมก็ให้มีการตั้งคณะการตรวจสอบท็จ,จิงรเมื่อวานก็เชิญนายนิธิพัฒน์มาให้ปากคำนะครับที่ตำรวจประจจังหวัดชนบุรีเจ้าตัวก็ยืนยันว่าวันนั้นเนี่ยมีอาการบนเมานะครับขาดสติ แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีการจ่ายให้กับเจ้าที่รักนะครับซึ่งผมก็กำชับทางคณะกรรมการไปแล้วนะครับถ้าตรวจสอบพบว่ามีเจ้าที่รักคนใดไปเกี่ยวข้อง mm. ก็ดำเนินการขั้นเด็ดขาดนั่นคือเรื่องที่หนึ่งส่วนเรื่องที่สองที่มีบางเพตเอาภาพผมกับนายนิติพัฒน์ไปลงนะครับ mm. ก็ต้องเรียนว่าผมมารับตําแหน่งใหม่นะครับ mm. ก็มีพี่น้อง ข้าราชการพักพวกเพื่อนฝูงนะครับมาร่วมแสดงความยินดีนะครับหนึ่งในนั้นก็มีนายนิติพัฒน์ซึ่งรู้จักกับเพื่อนนักเรียนในร้อยรุ่นเดียวกับผมนะครับก็มาแสดงความยินดีก็มีการถ่ายรูปร่วมกันนะครับที่เอาไปโรงพยาบาผมก็เจอกับเขาเนวันแรกก็พูดคุยกันประมาณสักท่าถึงนาที ทราบว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นผู้ประกอบการสถานบริการที่พัทยาแต่ช่วงนั้นเนี่ยภารกิจผมเยอะก็ไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรมากก็เจอกันแค่ครั้งเดียวไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับแต่ที่เอาไปลงแล้วก็ไปเขียนข่าวเสียเสียหายหายเนี่ยในส่วนนี้เดี๋ยวผมผมก็คงต้องดําเนินการต่อน,นะครับส่วนในเรื่องที่เกี่ยวกับผมเรื่องถัดไปก็คือเรื่องที่เอาผวยมาเปิดเผยและมีผมหน้ากินข้าว ในล,ลักษณะว่าไปมีการเรียกรับผลประโยชน์อันนี้ผมตรวจสอบแล้วนะครับเพจที่เอาไปลงเนี่ยเป็นเพจเฉพาะกิจเพิ่งเปิดหลังจากเกิดเหตุที่มีการจับกลุ่มสามบริการขับวันนะครับขณะน,นี้ทราบตัวแล้วว่าเป็นใครนะครับในส่วนนี้ขอสมนสิทธิ์ที่ผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับบุคคลเหล่านั้นต่อไปนะครับส่วนภาพที่ปรากฏวันนั้น เป็นการร่วมรับประทานอาหารกับกตตรลของสอพเมืองพัทยาสุภาพสตรีที่นั่งติดผมเนี่ยเป็นประธานกตตรลอสอพเมืองพัทยาผู้ที่ร่วมรับประทานอาหารกับผมมีกตตรลซึ่งส่วนใหญ่ก็มีอาชีพเป็นผู้ประกอบการสถานบริการธุรกิจโรงแรมและท่องเที่ยวพัทยาคงไม่มีเจ้าของสวนยางมาเป็นกตตรลนะครับ เพราะโดยสภาพพื้นที่อันนั้นคือเรื่องที่1เรื่องที่2ผมไม่ได้ไปคุยกันรับหลังมีหัวหน้าโรงพักมีข้าราชการตำรวจมีสื่อมวลชนร่วมรับประทานอาหารกันอยู่ในห้องนั้นเนี่ยเป็นจำนวนมาก5-60ถึง60คนนะครับแล้วโพยที่ออกมาเนี่ยถ้าสังเกตนะครับที่มีการวงสีแดงๆเนี่ยมีผักชื่อโบนผมตรวจสอบแล้ว โบนเนี่ยถูกปิดไปเมื่อต้นปีนะครับแล้วปัจจุบันก็เปลี่ยนมาเป็นขับวันเพราะฉะนั้นผมก็ถามคำถ,ถามกลับไปถึงพี่น้องสื่อมวลชนว่าถ้าเก็บตังค์ล้านโบนเนี่ยเก็บปีไหนเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ผมเชิญผู้ประกอบการที่มีอยู่ในรายชื่อทั้งหมดเนี่ยให้มาให้ปากคํากับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของี่สพพัทยานะครับและกาชับแล้วว่าถ้าโพยนี้เป็นเรื่องจริงใครไปเรียกรับผลประโยชน์ ไดําเนินการขั้นเด็ดขาดทุกลายนะครับแต่โบนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะตามได้ไ